ขั้นตอนการเย็บละนะคะ ท่านผู้ชมก็นำผ้าตัวกระเป๋านะคะผ้าตัวกระเป๋าแล้วก็ผ้าใยโพลีเอสเตอร์หรือก็ผ้า ดิบนะคะ3ชิ้นระวางด้วยกันนะคะ ระวางผ้าลายนี้ฮะลงก่อนใช่ไหมคะเอาด้านผิดขึ้น ประกบด้วยผ้าประกบด้วยใยโพลีเอสเตอร์หรือฟองน้ำเสร็จแล้วก็ชิ้นสุดท้ายคือ ผ้าดิบหรือผ้าซับในผ้าโทเลอันนี้ใช้ด้วยกันได้นะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งท่านผู้ชมก็ตีเส้นนะคะเป็นเส้นทแยงมุมเท่ากับ45องศานะคะ45องศานะคะ ท่านผู้ชมวางอย่างนี้นะตรงนี้เป็นมุมนะคะเป็นมุมใช่ไหมคะท่านผู้ชมก็แบ่งครึ่งเลยอันนี้คือ45องศานะคะคือไม่ใช่ไปลากมุมนี้มาถึงมุมนี้ไม่ใช่นะคะ แบ่งครึ่งมุมส่วนนี้นะคะคือ45องศา ตีตามนี้เลยนะคะ อันนี้ดิฉันได้ตีมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณอารมณ์จะสาธิตการเย็บให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็กัดเข็มหมุดไว้นะคะกัดเข็มหมุดไว้ ท่านผู้ชมจะกัดเข็มหมุดแล้วก็เนาด้วยก็ได้นะคะ ถ้าคนที่เพิ่งฝึกเย็บจักรฉะนั้น ควรจะเนาไว้ด้วยถ้าคนที่เย็บจักรคล่องแล้วก็กัดเข็มหมุดเท่านั้นพอนะคะเย็บตามเส้นที่เราได้ตีไว้ เป็นการเย็บตีตารางนะคะ เพื่อที่จะยึด ฟองน้ำหรือใยโพลีให้ติดนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจการเย็บกระเป๋าใบนี้นะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้ที่วิทยาลัยการอาชีพวังกังวลนะคะ ตำบลหัวหินอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ รหัสไปรษณีย์ 77110 เบอร์โทรศัพท์นะคะ 032-520-500 นะคะ หรือ 081-008-9978 ครูภัทรนันท์ พรรณสมบัตินะคะ เย็บอีกอันเย็บอีกอัน คุณอารมณ์ก็เย็บได้เสร็จแล้วนะคะถ้าสำเร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ คือจะเป็นรูปแบบนี้นะ ตีตารางเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้เป็นลักษณะนี้ท่านผู้ชมก็นำแบบตัดที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้มาวาง นะคะมาวางแล้วก็ทำการกดรอยนะคะ เข็มหมุดกัดนะคะ เพื่อกันการเคลื่อนนะคะ เสร็จแล้วก็กดรอยตามรูปแบบ ใช้กระดาษกดรอยวางด้านล่างนะคะ อันนี้ลูกกลิ้งใช้กับกระดาษกดรอยนะคะก็กดตามแบบนะคะ ตามแบบที่เราได้สร้างไว้เมื่อสักครู่นี้ เรากดได้ทั้งสี่ด้านแล้วก็แกะแบบออก นะคะแกะแบบออก ตรงนี้ก็ เราก็จะได้ เส้นเย็บไว้นะคะจะได้เส้นเย็บไว้ด้านนี้นะคะ แล้วก็พักตรงนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราเย็บ แผ่นที่เราจะปิดด้านข้างใช่ไหมคะ ปิดหัวท้าย เราก็วาง ผ้าพื้นใยโพลีเอสเตอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ ผ้าดิบหรือว่าผ้าโทเลที่เราใช้นะคะ ก็ตีตารางเช่นเดียวกันนะคะเย็บตีตารางเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมต้องเย็บ แผ่นที่ปิดหัวท้ายนี้ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ทำเช่นเดียวกันทั้งสองชิ้น เย็บตีตารางแผ่นหัวท้ายนะคะทั้งสองชิ้นเช่นเดียวกันนะ พอเย็บเสร็จแล้วก็ต้องนำมา กดรอยเช่นเดียวกันคือนำแบบมากดรอย ค่ะได้เย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ไม่ถอด ลักษณะนี้นะคะ คือทั้งสองชิ้นแล้วก็ต้องนำแบบมากดรอยนะคะนำแบบที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ มากดรอยทั้งสองชิ้น ท่านผู้ชมก็วางแบบนะคะ วางแบบแล้วก็กัดเข็มหมุดนะคะ กัดเข็มหมุดนะคะแล้วก็กดรอย กดรอยรอบแบบนะคะ ที่เราใช้กดรอยนี้เพื่อว่าที่จะเป็นแนวเส้นเย็บประกอบกันนะฮะ กดโดยรอบแล้วก็แกะแบบออกมากดอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ค่ะเรากดรอยที่แบบเสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้ขั้นตอนการเย็บ อันนี้กระเป๋าและตัวกระเป๋านี้ต้องติดซิป นะคะ เดี๋ยวคุณอารมณ์จะติดซิปที่ตัวกระเป๋า ติดซิปด้านที่ยาวเท่ากับ20เซนติเมตรนะคะด้านที่ยาวที่20เซนติเมตร ส่วนด้าน23นั้นเป็นความกว้างสำหรับ เป็นวงนะคะ ติดด้านนี้ ใช้ซิปธรรมดานะคะ ท่านผู้ชมก็พับตามเส้นกดรอยนะคะแล้วก็วางทาบบนซิป แล้วก็เย็บติด ท่านผู้ชมเวลาติดซิปต้องเปลี่ยนตีนผีติดซิปด้วยนะคะ เราใช้ตีนผีข้างเดียวนะคะสำหรับติดซิป งานนี้ติดซิปได้ข้างหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะติดซิปข้างที่สอง ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมสามารถเดินตะเข็บคู่ก็ได้นะคะคือเดินเส้นตกแต่งอีกหนึ่งเส้นก็ได้ นะคะ หรือจะเดินเส้นเดียวก็ได้ หรือบางท่านอาจจะแทรกผ้ากุ้น ในระหว่างที่ติดซิปตรงนี้ก็เป็นการตกแต่งได้อีก วิธีหนึ่งนะคะ เวลาท่านผู้ชมวางซิปตำแหน่งซิปน่ะ ให้พับผ้าที่ผ้าตัวกระเป๋าตามเส้นกดรอยแล้ววางบนซิป ห่างจากฟันซิปให้พอรูดได้เล็กน้อย ไม่ชิดฟันซิปจนมากจนเกินไปรูดไม่ได้นะคะ ช่วงเย็บซิปก็ค่อยๆเย็บนะคะ ค่ะนี่เย็บซิปเสร็จแล้วนะคะ พอเย็บซิปเสร็จแล้วนะคะขั้นต่อไปก็จะเป็นนำผ้าปิดหัวท้ายมาเย็บติด ค่ะ นะคะท่านผู้ชมมันจะเป็น วงกลมอยู่ใช่ไหมคะท่านผู้ชมก็นำผ้าปิดหัวท้ายมาเย็บติด ท่านผู้ชมต้องหาจุดกึ่งกลางไว้นะคะ